สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ฝนตกนะคะ เพราะว่าเนี่ยเห็นนะว่าสิไลฟ์สดนะคะพี่น้อง เลยไลฟ์สดแบบว่ากลัวสัญญาณเสียนะคะ เพราะก็ยังมีพายุอยู่นะคะ แต่ก็ไม่หนักนะคะ ยังเบาๆลงนิดนึง แต่ว่าทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยว่าคิดว่าเออนะ สิไลฟ์สดต้องถ่าเนี่ยค่ะพี่น้องนะคะ มันก็เลยเวลามันนิดนึง ย้านบ่ทันนะคะพี่น้อง ป้าก็เลยไลฟ์สดช่องกูรู้กูแฉก่อนนะคะพี่น้อง ป้าจะพูดให้ฟังนะคะ ถ้ามันหยุดแล้วเดี๋ยวป้าอาจจะไปขึ้นไลฟ์สดนะคะ ช่องซุมทอกโชว์ด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ป้าอัดเป็นวิดีโอนี้ให้ก่อน <coughs> ฝากไว้แล้วก็จะฟาดกันทีหลัง ป้าก็เจ็บคอค่ะพี่น้องนะคะ เจ็บคอปวดท้องทั้งคืนเลยพี่น้อง เมื่อคืนปวดมดลูกแม่นะ โอ้ เป็นนั่นเป็นนี่เนาะ ผู้เฒ่าก็ได้นะคะ ยังว่าสิเป็นรอบเดือนนะ ได้ปวดหลังปวดเอวนะ ต้องกินน้ำฮ้อนค่ะพี่น้อง พอกินน้ำฮ้อนแล้วจังส่วง เมื่อคืนนอนบ่หลับไหมค่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเนี่ยนะ อุ้ย เนี่ยถ้าเรานอนไม่อิ่มนะ หน้าตานี่ส้มเลยนะพี่น้องนะคะ ป้าก็ไม่อยู่บ้านก็ไม่ค่อยอยากแต่งตัว ไม่ค่อยอยากอะไรหรอกค่ะพี่น้อง ก็ถ้าไม่อัดรายการไม่เลยต้องเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าต้องอะไรแต่งหน้า บางทีขี้เกียจนะคะ บางทีแบบเหนื่อยอะ <laughs> นะคะพี่น้อง เป็นคนที่สบายๆอย่างเงี้ยนะ ต้องมานั่งดูดิ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรนี่ ใช้อาบน้ำทุกวันก็ไม่ได้หรอกค่ะพี่น้อง ว่าอยู่ในต่างประเทศมันก็ต้องอาบวันเว้นวัน บางทีอาทิตย์หนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันอยู่อากาศหนาวน้ำมันแพงเนี่ยว่าพี่น้อง แต่ยังไงแล้วแต่คนขยันอาบนะคะเนาะ ป้าก็อาบน้ำวันเว้นวันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปสระผมนะคะพี่น้องเนี่ย ฝนตกค่ะพี่น้องนะ ก็เลยกล่าวว่าเออ ถ้าสระผมแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันไลฟ์สด กลัวผมมันฟูนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ ป้าก็มาทักทายกันนะคะพี่น้อง มาว่า เอา ป้าก็นะจะมาวิเคราะห์เรื่องหนึ่งนะคะพี่น้อง ป้าจะพูดให้ฟังว่าทำไมนะคะ ตอนนี้นะคะมี FC นะคะพี่น้อง FC นะ YouTube เห็บหมาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะ เห็นไหมตอนนี้ได้อะไรนะคะพี่น้องนะคะ สร้างกระแสอีกแล้วนะคะ ป้ารู้นะคะว่านะคะ อียายแก่หัวหงอกเนี่ยนะคะพี่น้อง เพราะว่า YouTube เห็บหมาเนี่ยอยู่สี่กอเนี่ยค่ะพี่น้อง ทำไมตอนนี้นะคะพากันสร้างกระแสอีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้สร้างกระแสหรอก เพราะว่าอันนี้มันเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าอียายแก่หัวหงอกเนี่ยนะคะ กูให้มึงไปเลยนะ เอา 009 พี่น้องนะคะ สายลับ 009 นะคะ หัวหงอกเนี่ยนะคะพี่น้อง ทำไมถึงได้รับนะคะสินบนนะคะพี่น้องนะคะ เพราะไอ้นี่นะคะเป็นคนที่ขายข่าวนะคะพี่น้อง ขายข่าวเด้อ 009 เนี่ยนะคะ กูให้ฉายาเลยนะคะ บ่ต้องไปเอิ้นชื่อเลยนะคะ เฒ่าแล้วนะคะพี่น้องเอ้ย 60 70 แล้วบ่มีหยังเฮ็ด เป็นยูทูบเห็บหมาก็เฝ้าอยู่บ้านนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็นะ เพราะว่านะอยู่หั่นน่ะ เพราะว่าคนอื่นเขาสิบ่ได้อันน่ะสงสัยนะคะพี่น้อง หัวหงอกเนี่ยเป็นสายลับ 009 นะคะ ส่งข่าวขายข่าวให้พวกนี้นะคะ ทำไมข่าวมันถึงเร็ว ดีแล้วค่ะ มันก็ดีอย่างนะคะพี่น้อง เพราะว่าขายข่าวให้เรา แต่พวกคนที่มีผลประโยชน์เนี่ยนะคะ มันก็ได้ใช่ไหมคะพี่น้อง เพราะว่า ส่งเข้ามาเนี่ยก็ได้ยอดนะคะได้ยอดวิวยอดอะไรเงี้ยมันก็เหมาะสมแล้วล่ะที่มึงจะได้นะคะที่นอนตู้เสื้อผ้านะคะพี่น้องอันนี้มันก็ธรรมดานะคะป้าก็รู้นะคะว่าคนนี้มันเป็นใครนะคะเพราะว่าป้าก็ไม่อยากจะพูดไปละค่ะพี่น้องนะให้ไปคิดดูเองนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าเขาก็นะคะอยู่รอดนะพี่น้องเพราะว่าอยู่รอดก็เพราะต้องขายข่าวถ้าไม่ขายข่าวนะแก่แล้วอ่ะนะคะเดินก็ไม่ไหวแล้วนะจะไปทำ YouTube วิ่งตามเขาเนี่ยทุกคลิปแบบไอ้นั้นนั่นนี่นะตามไอ้นะฮะไอ้สองผัวเมียก็ไม่ทันหรอกค่ะนะคะกว่าจะเดินไปถึงหน้าประตูบ้านน่ะเขาเดินหนีหมดแล้วนะคะต้วมตามต้วมตามอยู่นั่นนะคะอันนี้ก็คือเห็นไหมเป็นผลการที่ว่ายูทูบเห็บหมาทุกวันเนี่ยนะคะ มันอยู่ได้เพราะอะไรนะคะอยู่ได้เพราะเป็นการที่เป็นสายลับนะคะ009เนี่ยนะคะพี่น้องแล้วแต่เมื่อกี้00ใดกับรังนะคะพี่น้องมันมีหลายคนที่ว่านะเป็นการที่ขายข่าวให้นะฝ่ายตรงข้ามนะคะพี่น้องแล้วตัวเองก็มาอยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะมันรู้สึกว่าพวกนี้มันไม่ซื่อสัตย์นะพี่น้องถึงว่านี่แหละครับมันถ้าพูดถึงไอ้พวกที่ ไอ้สายอวยเนี่ยนะคะมันก็ต้องระแวงนะคะจะมองว่าเฮ้ยใครคือสายลับว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทำไมข่าวถึงไปรั่วไหลอย่างเงี้ยนะคะเพราะข่าวไปปั๊บแล้วน่ะคนก็ต้องไปดูของว่าเฮ้ยไอ้นี่มันมีข่าวอะไรมาว่ากูต้องดูอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พูดถึงแล้วความเป็นจริงแล้วน่ะมันก็ไม่น่าจะทำหรอกนะคะเพราะว่าในการที่นะคะ เรารับฝ่ายไหนแล้วเนี่ยนะเราน่าจะซื่อสัตย์กับฝ่ายนั้นนะคะแต่ว่าคนเราอ่ะเงินอ่ะมันไม่เข้าใครออกใครใช่ไหมคะป้าก็เข้าใจเพราะว่าผู้ความอยู่รอดทุกวันเนี่ยนะคะมันขายข่าวดีกว่ามันค้ายาเสพติดใช่ไหมคะพี่น้องนะมันดีกว่ามันไปขายลูกอมหรือไปขายอะไรนะมันขายข่าวดีกว่านะคะเราก็คิดว่านะก็ปล่อยมันเถอะค่ะแต่ว่ามันเป็นการสร้างกระแสนะคะมันไม่ใช่ FC นะคะที่ส่ง ที่หนอนมอนมุ้งตู้ยงตู้อะไรมาให้ส่งของขวัญมาให้นะคะที่ว่าซื้อลงทุนเยอะๆนั่นคือเป็นการที่ตอบแทนนะคะที่ว่ามึงคาบข่าวมาขายกูนะ มึงเป็นลูกน้องกูกูก็ให้มึงอะไรเงี้ยนะคะไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้แล้วนะคะมันก็ยังให้ตัวย่อมานะป้าก็รู้นะคะเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อประโยชน์ของเขานะคะพี่น้องแต่เขาก็ไม่ได้มากัดป้าก็โอเคแล้วนะคะ <coughs> ป้ารู้นะคะเพราะว่า แต่ที่จริงแล้วอ่ะก็ไม่น่าหรอกนะคะพี่น้องถ้าไอ้คนที่ยูทูบเห็บหมาเนี่ยนะคะรับจ้างเนี่ยนะคะเป็นการที่ขายนายตัวเองเนี่ยมันเป็นคนที่คบไม่ได้นะคะไอ้พวกนี้เราต้องคิดไว้นะคะว่าถ้าเรารักฝ่ายไหนเนี่ยนะคะเราก็ต้องคิดว่าต้องซื่อสัตย์กับคนนั้นนะคะเหมือนถ้าเกิดสมมติว่าเอาเลขาป้าเนี่ยคะคาบข่าวของป้าเนี่ยนะคะพูดไม่ดีไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้มานะเอาคนที่เราไว้ใจเลขาเราอะนะเลขาเราอุ้ยเรานะไว้ใจสุดๆเราพูดออกหมดทุกอย่างแต่กลับคาบข่าวของเราอะเสียหายไปพูดกับคนอื่นให้เขาเอามาฟาดเราหรืออะไรเงี้ยนะคะมันก็เป็นการที่ทรยศเจ้านายนะคะอันนี้มันก็นะคะมันก็ไม่ถูกทำไมนะคะป้าถึงกลัวป้าถึงระมัดระวังตัวทุกวันนี้นะคะป้าก็ไม่รับข่าวใครง่ายๆเพราะว่าป้าก็นะคะยืนหยัดว่ากูจะไม่ฟังใครหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องสืบหาเองคุยเองอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรายืนหยัดว่าเราต้องเป็นหนึ่งเราจะต้องไม่ คดไม่เคี้ยวนะคะเป็นนกสองหัวหรือว่านะเห็นแก่เงินเห็นแก่ยอดวิวเห็นแก่อะไรเอาอะไรมาฟาดอย่างนั้นนะคะป้าไม่ช่วยคนแบบนั้นนะคะป้าก็จะดูเลยว่าไอ้พวกไหนที่โอ้พวกนี้นะคะนกสองแคมนี่นะคะเรือสองแคมนี่เขาว่ากันเนี่ยนะเป็นการที่ขายข่าวให้กันนะเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่มีความซื่อสัตย์นะคะอันนี้ไว้ใจไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองก็ตามนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรขนาดแค่เป็นการที่ขายข่าวแบบนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะคะหลายๆคนที่ว่าจะไว้ใจทางอย่าวางใจคนทุกวันนี้นะคะหายากเพราะว่า YouTube เห็บหมาเนี่ยทุกวันนี้นะคะเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสเพราะว่าอ้าวยูทูบเห็บหมาก็มีปัญหาอีกแล้วเห็นไหมคะในเรื่องเกี่ยวกับนะคะอย่างอีเป็ดนะคะพี่น้องนะคะอีเป็ดเนี่ยนะคะเห็นไหมเป็นกระแสดราม่าอีกแล้วในการที่ออกไปซื้อรถใช่ไหมคะไปซื้อรถมาเนี่ยนะคะเป็นการโกหกนะคะพี่น้องว่าเพื่อเรียกร้องนะคะความสนใจบอกว่าน่าโอ้น่าสงสารจังเลยนะกูอุตส่าห์ชื่นชมว่ามันเก่งนะอย่างนี้มีเงินเก็บเงินมาเนี่ยที่ไหนได้นะคะพี่น้องมันซื้อรถราคานะคะไม่ถึง 200,000 กว่านะคะไม่ถึง 270,000 แต่มันไปโกหกนะ FC หรือคนอื่นนะคะพี่น้องว่ามันออกสื่อไปเนี่ยนะคะมันทำให้ รถนะคะเจ้าของเต็นท์เนี่ยนะคะของยี่ห้อนี้มันเสียหายเขาก็จะเกิดฟ้องร้องได้นะคะเพราะว่าทำให้เขาเสียหายนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่ว่าเอ้ยบูลลี่เขาหรือเปล่าว่ายี่ห้อนี้นะคะของดีแต่ว่าได้ถูกมากโกหกแต่นะคะบอกว่าไปขายว่าซื้อได้ถูกมากๆเลยนะไปซื้อได้แพงมากเลยนะแต่จริงแล้วทางเต็นท์เขาขายเนี่ยนะคะคนขายเขาขายถูกมากๆอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเลยเป็นการที่บูลลี่มันเป็นการที่แบบอะไรนะเขาเรียก discredit เขาใช่ไหมคะเขาแล้วคนอื่นเขาอะนะคะมันก็สะเทือนกับทางเต็นท์รถเขาสิว่าเขาออกขายออกไม่ได้นะคะเพราะว่าอุ้ยทำไมมันแพงจังในทั้งที่เขาขายถูกมากอันนี้มันเป็นการที่ผลเสียใช่ไหมคะการที่ทำคอนเทนต์บางอย่างเนี่ยไปโกหกเขาเพื่อเป็นการเรียกร้องความสงสารหรือว่าอยากให้ FC เนี่ยโอนเงินมาช่วยนะเห็นหลายคนมาผมช่วยนะ 5,000 นะผมช่วย 2,000 นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นการที่สร้างคอนเทนต์แบบว่า เรียกร้องความสนใจอาจจะเป็นขอทานออนไลน์นะคะพี่น้องไอ้พวกนี้นะคะนี่แหละเห็นไหมการที่ทำคอนเทนต์ผิดๆในการที่หลอกลวงโลกพูดไม่ตรงอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นการที่นะคะทำให้นะฮะ มันเป็นผลเสียนะคะพี่น้องผลเสียในการที่ออกมาพูดนะเสียหายอีกด้านลบนะคะอย่างที่นะไอ้เนรคุณเนี่ยนะคะไอ้สองผัวเมียเนี่ยนี่การที่ไป รีวิวนะคะไปรีวิวโรงแรมเหมือนกันนะคะอย่างป้าถึงบอกว่าสักวันต้องมีดราม่าแน่นอนเพราะว่าโรงแรมนะคะเพราะว่าโรงแรมใหญ่ระดับนะคะ5ดาวแล้วก็ international นะคะพี่น้องนะคะระดับ ประเทศนะคะมันก็มีคนไปแบบ นะคะไปรีวิวแบบทางผิดทางถูกอะนะคะพรีเซนเตอร์เขาไม่ได้เชิญนะคะแบบว่าจะเอาคนที่มีประวัตินะคะคนมีประวัติขึ้นลงขึ้นศาลเคยติดคุกมาแล้วเนี่ยไปรีวิวเนี่ยมันทำให้ก็เสื่อมนะคะแล้วฝรั่งบางค่าก็เห็นว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้มันเป็น นะคะจำเลยเนี่ยนะคะมันเป็น ในคดีนี้เนี่ยทำไมมันต้องไปรีวิวอย่างนี้อุ้ยมันไม่มีคุณภาพทำให้เสื่อมนะคนเขาก็ไม่กล้าไปนะคะพี่น้องเขาเสื่อมนะคะอันนี้โรงแรมเขาอาจจะนะคะอาจจะมีนะคะพี่น้องการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นก็มีได้นะคะเพราะว่าไปอวดอ้างเพราะว่าตัวเองเป็นแค่นะคะยามนะคะเป็นยามสมัยก่อนเนี่ยนะคะไม่มีคุณภาพนะคะพี่น้องคือแบบว่ายามเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่นึกถึงว่าเป็นยังไงแบบขี้ข้านั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าสนามเฉยๆนะคะพี่น้องไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเหยียบย่ำในเขตบริเวณของที่นะสูงส่งว่างั้นเถอะนะคะพี่น้องเราไปอวดอ้างบารมีตัวเองนะคะพี่น้องมันเป็นการที่ไอเนี่ยไปยกยอตัวเองสร้างคอนเทนต์ผิดนะคะพี่น้องในรูปนี้ถ้าระดับโรงแรม5ดาวเนี่ยเขาต้องเอาพรีเซนเตอร์นะคะขาวใสสะอาดนะคะพี่น้องนะคะไม่มีประวัติหน้าตาดีนะคะพี่น้องระดับมันต้องดูคนมีเงินจริงๆนะคะนะคะเอาไปรีวิวแล้วคนจะได้เชื่อถือนะคะพี่น้องมันก็เป็นสิริมงคลแก่กับโรงแรมเขาใช่ไหมถ้าเกิดไอ้นี่มันถือ ทักษะนะคะพี่น้องเข้าไปรีวิวเองหรือไปทำคอนเทนต์เองเนี่ยนะคะแล้วก็มันก็จะโดนทั้งกลุ่มเนี่ยแหละทั้งไอ้นะคะไอ้หมูสามชั้นเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนะคะไอ้เบาหวานเนี่ยก็จะโดนด้วยนะคะเป็นคนที่ชักจูงหรืออะไรเนี่ยหลายๆอย่างอันนี้ป้าพูดให้ฟังนะคะสักวันเดี๋ยวมันต้องมีมาเพราะอย่างนี้นะคะป้าจะพูดให้ฟังว่าอย่างที่เป็นไอดอลนะคะอย่าแบบไอดอลอะไรเขาเรียกกันนะ TikTok นะคะก็มีอีนี่นะคะคนหนึ่งเนี่ยนะป้าก็ไม่ชอบมันนะแสดงอวดรวยก็มีคนดราม่าออกมาด่ามันนะคะพี่น้องว่านะคะในคอนเทนต์นะคะอวดรวยกูโยนทองนะ อุ้ยเงินมีใช้นะกูโยนทิ้งไปกูแดกนี่กูโยนทิ้งไปคือแบบว่า ทำพฤติกรรมส่อแบบว่า อวดรวยในทางผิดนะคะพี่น้องในทางที่ตัวเองเนี่ยนะคะหน้าตาก็ขี้เหร่ฟันก็โอ้โหแม่งนาหางเป็นกันนะอันนะท่อนสะพานเลยนะคะหน้าตาขี้เหร่ยังไม่พอนะฮะจิตใจก็ยังแบบว่า ซ้ำๆด้วยนะคะเป็นการที่แบบว่าเขาบูลลี่มันเพราะว่าในการที่มารีวิวทำคอนเทนต์การที่โยนของทิ้งทองเทิงนะมันเอาทองปลอมนะคะพี่น้องโยนทิ้งไปคนก็เสียดายนะคะอย่างอื่นเขาไม่เท่าไหร่แต่มันมาโยนอาหารการกินนี่ครับพี่น้องเพราะว่านะคะอาหารการกินเนี่ยเป็นสิ่งที่นะสูงส่งที่ คิดว่าสูงส่งและต่อชะตาชีวิตของทุกคนได้ใช่ไหมอยู่ได้เพราะอาหารใช่ไหมคะมันก็เอาทั้งไข่อะไรเป็นแผงๆแล้วนะเป็นสิบสิบแผงมาโยนทิ้งไม่ว่าจะแดกหาอะไรก็ตามหมูปงหมูปิ้งมันโยนทิ้งข้าวโยนทิ้งมันเป็นการที่ลบหลู่แล้วก็เป็นการที่ดูถูก คนที่อะไรอะทำไร่ทำนานะคะพี่น้องนะมันไม่เหมาะสมไอเนี่ยมันเขาก็บูลลี่เขาเลยออกมานั่งด่ามันนะคะอันนี้มันเหมาะสมแล้วค่ะพี่น้องผลสุดท้ายเป็นไงดูบ้านมันสิมันอวดรวยแต่มันทำแบบนี้แต่บ้านมันอะ ฝาบ้านยังไม่มีนะคะเหมือนกับไอ้พวยเลยนะเหมือนไอ้เนรคุณเลยนะคะนี่ไงมันเป็นประเด็นผลสุดท้ายไฟไหม้บ้านเห็นไหมคะกงกรรมกงเกวียนกันดูถูกและเนี่ยก็ถึงบอกว่าให้เป็นบทเรียนนะคะการทำคอนเทนต์ที่พวกนี้นะแล้วไอ้สัตว์สองผัวเมียเนี่ยนะคะพี่น้องการที่ทำคอนเทนต์ไปรีวิวนะคะไอ้แบบโอ้โหแบบเปรียบเทียบตัวเองที่สูงสูงถึงแผ่นดินนะคะกูจะทำเพื่อแผ่นดินเพื่อแบบอะไรแบบว่าเหมือนเจ้าเหนือหัวคือแบบเป็นการลบหลู่นะคะเอาท่านมาเทียบเหมือนกับตัวเองเนี่ยนะคะมึงอ่ะใต้ส้นตีนนะคะมึงอ่ะนะ บุญวาสนาน่ะท่านจะได้มาเหยียบนะหัวมึงหรือเปล่านะคะ อันนั้นนะมันเปรียบเทียบตัวเองนี่เทียบเท่าแบบในหลวงเลยนะคะแบบสูงส่งอะไรเนี่ยไอ้นี่อีนี่มันปากมันก่างนะคะ ถึงบอกว่าเนี่ยนะคะการกระทำของมันนี่ มันไม่เหมาะสมนะคะ ที่การจะไปรีวิวหรือไปพูดอะไรนะก่างนะคะเนี่ยป้าก็ถึงบอกว่า มันลักษณะเดียวกันเลยนะไอ้นี่นะคะไอ้สองผัวเมียเนี่ยมันน่าจะนึกถึงว่าเออมึงไปรีวิวตอนนี้ในการที่เป็นเศรษฐีนะคะ กินหรูเนี่ยนะมึงไม่นึกถึงว่าตอนที่มึงไม่มีฝาบ้านอ่ะทำไมไม่ไปรีวิว ตอนที่มึงไม่มีฝาบ้านมึงจะได้มีจิตสำนึกใช่ไหมคะแล้วนะคะในการที่พาลูกกินเที่ยว แล้วไม่ให้เวลาลูกนะคะ ในการที่จะเล่าเรียนศึกษานะคะความรู้เนี่ยไม่มีไม่ป้อนให้นั่งเล่นให้กินเที่ยวหรูหรานั่งเล่นคอมพิวเตอร์นั่งเล่นยูทูบนั่งเล่นการ์ตูนเล่นเกมตลอด นี่เป็นการที่ทำส่งเสริมให้ลูกได้ตกต่ำลงนะคะ อนาคตนะลูกนะคะ สอบไม่ผ่านหรอกค่ะนะคะ กินอะไรก็เลือกกินนะพี่น้องคือสอนลูกในทางผิดนะคะสมองหมาปัญญาควาย แล้วอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมึงติดคุกติดตารางไปพ่อแม่มึงนะคะพิกงพิการไปใครจะเลี้ยงนะคะมึงจะมาขอทานออนไลน์เหมือนพ่อมึงเหรอนะคะ ลูกมึงนะแล้วสองคนนะมึงแทนที่จะรู้จักนะคะ ปรับปรุงและให้โอกาสลูกนะคะไปเรียนหนังสือไม่งั้นก็ให้ไปโรงเรียนประจำซะถ้ามันอยู่กับมึงไม่ได้นะอยู่เช่าโรงเรียนประจำนะฝึกฝนมันให้การที่ฝึกการอดทนการขายของการอะไรดูมันโตแล้วนะคะมันจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะไม่ใช่ว่าให้มันนั่งเล่นเกมเอาไปไหนมาไหนเนี่ยโอ้โหติดหิ้วกันตลอดนะคะมึงก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ถูกแดกข้าวก็ต้องนั่งเล่นโอ้โหแดกข้าวนี่แบบคือแบบว่าสวยหรูหมูอะไรหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ อันนี้ถึงบอกไงก็เอาป้าจะพูดให้ฟังกันนี่แหละค่ะเพราะว่าในการที่จุดนี้นะคะอีนี่ทำตัวผิด พอรู้ไหมระหว่างในการที่เดินทางเนี่ยนะคะ สังเกตดูไหมเวลามันกินข้าวนะคะพี่น้องมันกินข้าวเนี่ยนะคะ มันกินเวลาน่ะยังมีอีเมียฝรั่งนะคะพี่น้องอีเมียฝรั่งนะนะคะรวยจำปอมนะนะคะพี่น้องออกมาเนี่ยมันกะว่ามีคนมาเลี้ยงนะพี่น้องพากันสั่งกินเต็มโต๊ะนะคะนะค่าจ่าย20,000อย่างเงี้ยนะคะพี่น้องแต่พอนะวันที่มันจะกลับเนี่ยนะคะเอา ไอ้เบาหวานก็ทิ้งมันไปแล้วไม่รู้ไปเหี้ยทางไหนนะคะ ก็รู้ว่าโดนหมายศาลเรียกก็คงจะแตกแยกกันนะเพราะเดินทางกลับมาขาเองนะคะไม่พ้นว่าตัวเองจะไปนั่งแดกข้าวเนี่ยนะคะไม่หรูหราแล้วทีเนี้ยประหยัดแล้วเว้ยเอ้ยกูต้องจ่ายเองเว้ยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่มีคนจ่ายให้กูสั่งกับข้าวแม่งหรูหราเต็มโต๊ะพอมานั่งกินเนี่ยต้องของตัวเองนะคะนั่งกินขนมจีนใช่ไหมคะนะคะนั่งกินขนมจีนน้ำยาป่าแล้วก็ แกงนะคะแกงเขียวหวานเท่านั้นดูสินะพอเสร็จแล้วก็โยนนะว่าดูที่ โยนหินข้างทางอ่ะนะว่าโอ้ดูที่ มิดด้ามสองผัวเมียเนี่ยต้องจ่ายนะอันนู้นอันนี้นะโยนให้ตามั่งคือเป็นคนที่ฉวยโอกาส คนแบบนี้มันคบไม่ได้นะคะฉวยโอกาสตัวเองแดกเองเนาะฮะนะครอบครัวมึงทั้งนั้นแทนที่จะเลี้ยงพ่อนะคะเลี้ยงคนอื่นที่เขาอุตส่าห์มาอยู่กับมึงเนี่ยเป็นกำลังใจมึงติดตามชีวิตมึงนะค่าน้ำมงทั้งมันก็แพงเขาก็อุตส่าห์ไปเป็นเพื่อนมึงไปให้กำลังใจมึงตลอดแต่ไอ้นี่สองผัวเมียนี่เป็นคนที่ว่านะคะ ต่ำต่ำจริงๆนะคะ นะคะคือแบบ นิสัยก็แย่นะพี่หนุ่มบอกตรงว่าคบไม่ได้ไอ้พวกแบบนี้นะคะเห็นแก่ได้แก่กินนะคะอันนี้เห็นไหมคะผลสุดท้ายไหมดูสังเกตดูเวลาเขามากินเองน่ะกินอย่างประหยัดนะคะกินอย่างยังประหยัดยังจะโยนให้คนอื่นเลี้ยงนะมันเคยตัวไงมีคนจ่ายให้มันกินนะคะมันจะสั่งสั่งสั่งพอคนเดียวไม่มาอ้าวไม่มาเหรออย่างเงี้ยเห็นไหมคะนั่นแหละคือนิสัยไอ้พวกนะคะคนไม่เคยแดกนะคะคนเคยมันไม่มีฝาบ้านคนมันจนเมื่อคนไม่เคยมีนะคะนี่แหละมันก็เลยหลงตัวเองนะอันนี้ก็นะคะเป็นบทเรียนนะคะพี่น้องก็ถึงบอกว่าเอาก็ฝากเอาไว้นะคะป้าก็ มานะคะมาวิเคราะห์นะคะพูดเล่าให้กันฟังนะคะก็ถึงบอกว่าจับตามองมันอีกนะคะพี่น้องเอาก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่านะฝนทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะป้าก็อัดเป็นคลิปไว้เดี๋ยวคลิปยาวๆเกินไปเดี๋ยวมันจะโหลดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะถ้าฝนไม่ตกถ้าไม่นั่นน่ะมันอาจจะเลยเวลานะคะพี่น้องป้าอาจจะไลฟ์สดหรืออาจจะไม่ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวป้าจะอัดเป็นคลิปให้นะคะเดี๋ยวป้าวิเคราะห์ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกูรู้กูแฉนะคะพี่น้องนะติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็ส้มทอล์กโชว์สายฟาดนะคะภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณมากมายค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ